เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Diablo Immortal นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับ คอมเมนต์มาที่พี่ลุงนะครับ บอกว่าพี่ลุงครับ ลองปั้น monk นะครับ บิว2ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ลุงจะมา ปั้นบิวนี้ให้ดูนะครับ ว่าบิวนี้เนี่ยจริงๆต้องใช้ skill อะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ หลักๆเลยนะครับ skill ของ build นี้เนี่ยมี2 skill ที่ต้องใช้เป็นหลักก็คือ Flying Kick นะครับ แล้วก็ Wave Strike นะครับ ส่วนชุดนะครับก็มีแค่กางเกงกับ Off Hand นะครับ1ชิ้นนะครับที่ใช้เป็นหลักนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่มีไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ใช้อันอื่นแทนได้ นะครับ เดี๋ยวพี่ลุงเนี่ย จะพาไปดูสไตล์การเล่นของ Monk Build 2ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆมีสาระแบบนี้อีกนะ และสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ลุงทำได้เนี่ย ก็จะทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะ ไปครับ พี่ลุงจะไปลองใน Elder Rift นะครับ วิธีนะครับ การเล่นของสายนี้ก็คือลากมอนครับ ลากมอนเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ต้องรอรวมกลุ่มแล้วนะครับ สายบิวแรกเนี่ยคือต้องรอเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็รวบใช่ไหมครับ แต่บิวนี้ก็คือเป็นแถวครับ ให้เป็นแถวก็พอครับ แล้วก็ค่อยๆเคลียร์มอนไปเรื่อยครับ
I need energy.
คือยิ่งมอนเป็นกลุ่มนะครับ เป็นแถวยาวเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ไม่ต้องเป็นกลุ่มแบบวงกลมนะ สำหรับบิวนี้นะ
Grant me focus.
มันทำให้บิวนี้เนี่ยเหมาะกับการลากมอนเป็นแถวนี้ครับ แล้วก็ ปล่อย skill ไปแบบนี้นะครับ
Your flaws are revealed.
เราก็จะลากไปเรื่อยแบบนี้
Is not ready yet.
นะครับเสร็จแล้วก็นี่ครับ เปิด Inner Sanctuary ครับ เราเปิด Inner Sanctuary ได้ เพราะว่ามันช่วยทำให้ monster เนี่ยโดน slow นะครับ โดนน้ำแข็งแล้ว slow monster จะเดินช้าขึ้น เราก็ลากได้สบายขึ้นถูกไหม
Your spirit is broken. No, not yet, not yet.
โดยรวมนะครับ ก็ยังถือว่าทำ damage เป็นกลุ่มได้ดีอยู่เพราะว่าถึงแม้ monster จะเป็นกลุ่มเราก็ยังเคลียร์มอนได้ง่ายอยู่นะครับจากการใช้แบบ skill ต่อยนะ แล้วก็ใช้ skill ลูกเตะไฟนะครับ
Enough energy.
เพิ่มเข้าไป
In. Grant me focus. I need energy.
แต่ว่ามันจะยังมีเศษมอนนะครับบางตัวที่มันไม่โดน skill นะครับหลุดลอดไปบ้างนั่นเอง ทีนี้นะครับมาดูตอนเจอบอสนะครับตอนเจอบอสนะครับก็เปิด Ally นะครับเปิด Inner Sanctuary นะครับแล้วก็ใช้ skill ของเราครับ
Not enough energy.
จะเห็นได้ว่าพอใช้ skill หมดแล้วเนี่ยเราอาจจะยังต้องโจมตีปกตินะครับสลับไปบ้างนะ เพราะว่าด้วย skill ของสายนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับไม่สามารถทำให้เลือดบอสเนี่ยลดลงจนถึงแบบหมดไปเลยได้นะครับก็คือเหมือนกับ build แรก นะครับ build แรกก็คือ skill อย่างเดียวก็ไม่สามารถฆ่าบอสได้เหมือนกันเราเลยต้องอาศัยนะครับ การโจมตีปกตินะครับช่วยเสริม นะครับ เพียงแต่ว่าสไตล์ของ build นี้จะต่างจาก build แรกตรงที่ว่า build แรกเนี่ยลากมอนเป็นวงกลมใช่ไหมครับแล้วรวบทีเดียวแล้วก็ระเบิดทิ้งทีเดียวนะครับส่วนบิวนี้เนี่ยลากเป็นแถวมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเคลียร์มอนออกไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับข้อดีของบิวนี้คือเวลาเราไป สู้กับมอนใน Open World เนี่ย ระยะการโจมตีของ skill มันค่อนข้างยาวไงครับเราไม่ต้องวิ่งไปรวบนะครับ คือ ข้อดีของบิว2เนี่ยถ้าไปเล่นใน Elder Rift เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่ามอนมัน ไม่ได้อยู่ห่างจากเรามากแต่ถ้าเกิดว่าไปเล่นบน map ปกตินะครับหรือว่าพี่ลุงขอเรียกว่า World Map ละกัน ด้วยความที่มอนมันอยู่เป็นจุดประจำอยู่แล้วนะครับมันช่วยให้เราเนี่ย สู้กับมอนได้ง่ายขึ้นก็คือใช้ skill Wave Strike นะครับยิงตั้งแต่ไกลๆนะครับก็ฆ่ามอนเป็นกลุ่มได้ค่อนข้างสบาย นะครับพูดง่ายคือ build นี้นะเอาไว้เล่นสำหรับ วิ่ง Open World เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบ build นี้จะเล่นใน Elder Rift ก็ไม่ว่ากันนะครับ ผลลัพธ์มันก็คือใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับอย่างที่พี่ลุงบอกนะครับ skill ที่พี่ลุงใช้แล้วกันนะครับคือใน build เนี่ยมันแนะนำให้ใช้ skill Shield of Zen เพื่อให้วิ่ง วิ่งทะลุ monster ได้ใช่ไหมครับ แต่พี่ลุงไม่ใช้ Shield of Zen ครับ เพราะว่า Shield of Zen เนี่ยมันเป็นแค่ skill โล่เพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้นเอง นะครับ monk มันก็มี ความอึดอยู่ประมาณหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยถึงไม่มี Shield of Zen มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ พี่ลุงก็เลยไปใช้ Inner Sanctuary แทนนะครับ เพราะว่า Inner Sanctuary เนี่ยอย่างแรกเลยคือ 1 มันช่วยลด damage เราได้ด้วยนะครับ 2 คือ มันพี่ลุงมีชุดที่ทำให้ Inner Sanctuary เนี่ย ทำ damage เป็นน้ำแข็งครับ ตอนที่ทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนเห็นนะครับ เห็นพี่ลุงใช้ Inner Sanctuary ก็จะเห็นอยู่ว่า monster ที่วิ่งเข้ามาในอาณาเขต Sanctuary อ่ะโดน slow นะครับ คือวิ่งช้าลงแล้วก็โดน damage เรื่อยๆนะครับ ทุกวินาทีด้วย นะครับ นอกจากนี้เราก็จะโดนโจมตีเบาลงด้วยนะครับ ได้ประโยชน์ถึง 3 ต่อเลยนะ เพราะงั้นพี่ลุงแนะนำให้ใช้ Inner Sanctuary แทนนะครับ ข้อเสียอย่างเดียวของ Inner Sanctuary คือ cooldown มันค่อนข้างนาน นะครับ แล้วก็ skill นะครับที่ใช้โจมตีเป็นหลักก็คือ Flying Kick นะครับ Flying Kick เนี่ยเราต้องใช้กางเกงนะครับ ใช้กางเกงเพื่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน skill Flying Kick เนี่ยกลายเป็น Flaming Tornado นะครับ มันจะเวลากดเตะแล้วเนี่ยมันจะปล่อยเป็นพายุไฟออกไปนะครับ แล้วก็ Wave Strike นะครับ เราก็ต้องใช้ Off Hand นะครับ เปลี่ยนจาก การชาร์จโจมตีเนี่ยให้กลายเป็นสามารถกดค้างเป็น skill Channeling ได้นะครับ วิธีการใช้นะครับก็จะ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือ กดค้างแล้วกดค้างนะครับ เลือกทิศทางที่กำหนดไว้นะครับมันก็จะปล่อยพลังออกไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆ ครั้งเป็นลูกๆนะ เป็นลูกพลังหมัดออกไปนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ ที่พี่ลุงยังใช้อยู่ก็คือ Mystic Ally นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยเอาไว้ช่วย โจมตีบอสก็ดี เอาไว้ช่วยเคลียร์มอนก็ดีนะครับ ใช้ได้ทุกๆสถานการณ์เลย เรามาดูกันบ้างครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ Off hand อันนี้นะครับ เปลี่ยนให้ Wave Strike เนี่ยกลายเป็น skill กดค้างได้และทำ damage อย่างต่อเนื่องได้นะครับก็คืออันนี้นั่นเอง Power of Undulation นะครับ แล้วก็กางเกง นะครับ กางเกงพี่ลุงใช้เป็น Tiger Flight นะครับ อันนี้จะทำให้ Flying Kick เป็น Flame Tornado นะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยพี่ลุงใช้เสื้อที่ลด cooldown ของ skill Inner Sanctuary ลงนะครับ ส่วนหมวกเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ Inner Sanctuary เนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ กลายเป็นอาณาเขตน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็คือใช้อันที่เรามีไปก่อนนะครับ อาวุธหลักนะครับพี่ลุงใช้ Wave Strike นะครับ ระยะของ Wave Strike เนี่ยกว้างขึ้น 20% นะครับ ก็คือจังหวะที่เรายิงลูกไฟไปโดน monster เนี่ยระยะมันจะไกลขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนั่นเอง นะ แล้วก็ เกาะไหล่นะครับ เกาะไหล่พี่ลุงไม่มีอันที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นอันเดิมอยู่ เนาะ นะครับอ่ะ เห็น ชุด Legendary เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พี่ลุงจะมาบอก Legendary Gem นะครับที่สำคัญสำคัญนะครับของบิวนี้นะ อันนี้ครับสำคัญสุดเลยต้องมีนะครับ อันนี้ไม่มีไม่ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ skill นะครับ ที่เป็น Channeling เนี่ย ใช้ได้นานขึ้นนะครับ เพราะมันกินพลังในการใช้ Channeling น้อยลงนะครับ ก็คือทำให้ skill Wave Strike ของเราเนี่ยกดค้างได้นานขึ้นนิดหน่อย นะครับ ก็คือ Trick Shot Gem นั่นเอง ไม่มีไม่ได้นะครับ นี่สำคัญ นะครับ อันที่ 2 ก็คือ ตัวเพิ่ม damage ครับ Berserker ครับ อันนี้เป็นเพิ่ม damage นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัวเพิ่ม damage อีกอันหนึ่งของพี่ลุงก็คือ Chain Death ครับ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่ม Attack นะครับ ได้ 1.5%ต่อ Target นะครับ ต่อเป้าหมายนะครับ สูงสุด 4.5% 3 เป้าหมาย นะครับ ตอนที่เรายิง Wave Strike ออกไปเนี่ย มันระเบิดเป็นกลุ่มใช่ไหมอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยเพิ่ม damage ได้นิดหน่อย นะครับ อีกอันนึงนะครับ gem 2ดาวนะครับ พี่ลุงใช้ Bloody Leech นะครับ เพราะว่า gem นี้เนี่ยทำให้ ยิ่งเรามีระยะห่างจาก monster มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งโจมตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า skill Wave Strike เนี่ยมันเป็น skill ที่ยิงออกไประยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม damage ได้เหมือนกัน นะครับ อีกอันนึงก็คือ Power and Command นะครับ Power and Command เนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะสลับกันนะครับ ระหว่างใช้ skill แรงขึ้นกับโจมตีปกติแรงขึ้น ซึ่งเราใช้ทั้งสองแบบอยู่แล้วนะครับ ก็ลองสังเกตดูหน้าที่มันสลับให้ดีๆ แล้วก็ใช้ skill ในช่วงจังหวะนั้นนะ ก็ช่วยได้เยอะเลย เพิ่ม damage ได้ 8% นะครับ อีกอันนึงที่พี่ลุงใช้นะครับก็คือ Car Arsen Invigoration นะครับ อันนี้เป็น gem ที่ทำให้การโจมตีปกติเราเนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้นถี่ขึ้น นะครับ แล้วพี่ลุงก็เตรียมบวก3เรียบร้อย ก็เพิ่ม damage การโจมตีหลักขึ้นมาอีก 0.5% นะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่ skill เราใช้ไปหมดแล้วแล้วบอสมันยังไม่ตายนะครับ ระหว่างที่รอ cooldown skill เนี่ยเราก็ใช้การโจมตีปกตินะครับ โจมตีเข้าไปก่อน เพื่อลดเลือดของบอสหรือว่า monster elite นั่นเอง นะครับอ่ะพี่ลุงก็แนะนำบิวนะครับของบิว2ประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ skill หลักๆที่เราจะใช้นะครับก็คือ Flying Kick กับ Wave Strike นะครับ นอกนั้นเนี่ย ใช้ skill อื่นได้นะครับ ซึ่ง Flying Kick กับ Wave Strike เนี่ยต้องการของ 2 ชิ้นเท่านั้นก็คือ Tiger Flight นะครับก็คือกางเกงอันนี้นะครับกับ Off Hand Power of Undulation นะครับ นอกนั้นเนี่ยตามสไตล์ของแต่ละคนแล้วก็ตาม ของที่แต่ละคนมีนะครับ ใครมี buff skill ไหนก็หยิบ skill ที่เรามี ชุด Legendary Buff เนี่ยเอามาใช้ได้นะครับ ส่วน Legendary Gem นะครับ ก็แนะนำนะครับทั้ง 4 เม็ดนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ พี่ลุงก็ใช้หมด นะครับ แล้วก็มีเสริมอีก 2 เม็ดพี่ลุงก็บอกไปแล้วเนาะ นะครับแล้วก็ชุดเขียวนะครับ ชุดเขียวเนี่ยเราก็ควรจะไปฟาร์มเซตนะครับ มันจะมีเซตที่เอาไว้ทำให้เราเนี่ยเพิ่ม damage ของ skill Channeling ด้วยพี่ลุงพาไปดูครับ เซตนี้ครับ เซต Open Gut นะครับทำให้ damage ที่เป็น Channel Damage เนี่ย แรงขึ้น 15% ครับ เซตนี้นะครับสีเขียวน่าสนใจ นะครับแนะนำให้ใช้เซตนี้นะครับ แต่ว่า ในบิวเนี่ยมันไม่ได้แนะนำเซตนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในบิวเนี่ยเขาแนะนำเซตการเคลื่อนที่ที่คล่องตัวขึ้น นะครับนั่นหมายความว่า เซตนี้เนี่ยในบิวเนี่ยเขาเล่นไปทาง hit and run hit and run หมายความว่า ให้เราวิ่งนะครับทิ้งระยะห่างจาก monster แล้วก็ทำ damage ใส่ monster ไปเรื่อยๆนะครับคือ monster จะไม่ถึงตัวเรานะครับเพราะงั้นก็เลือกใช้เซตนี้ได้นะครับเซต Stumpster นะครับอันนี้เนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 15% ถ้าเราไม่โดนโจมตีนะครับ ถ้าเราไม่โดนมอนโจมตีเลยเราจะวิ่งเร็วขึ้น 15% แต่ถ้าเราโดนโจมตี buff วิ่งเร็วขึ้นจะหายไป3วิ นะครับก็แล้วแต่ทุกๆเพื่อนๆทุกคนเลือกแล้วกันว่าจะเน้นวิ่งเร็ว แล้ววิ่งออกมาแล้วใช้ skill ใส่หรือว่าจะทำให้ skill เนี่ยแรงขึ้นไปเลยเพื่อที่จะได้เคลียร์มอนได้ ง่ายขึ้นนะครับ เวลามอนโดน skill Wave Strike มันก็จะตายง่ายขึ้นเราไม่ต้องกดค้างนานเกินไปจนแบบหมด max ใช่ไหมครับ ก็ลองเลือกดูนะแต่พี่ลุงเชียร์ให้ใช้ skill channeling แรงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเจอบอสเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มกว่า เนาะ เอาละครับ จากคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยากจะลองบิวหลายๆบิวนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆมีสาระแบบนี้อีกนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยคอมเมนต์มาแล้วพี่ลุงก็ยังไม่ลืมนะครับ อันไหนที่แบบเพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้วพี่ลุงก็จะเก็บเป็นคอมเมนต์เก็บไว้แล้วก็จะมาค่อยๆมาทยอยทำคลิปให้นะครับแต่บางคลิปเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาในการทำนานนิดนึงก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะ สำหรับวันนี้นะครับพี่ลุงก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสนุกกับ Diablo Immortal นะครับสวัสดีครับ